สวัสดีครับ บ่าวใจพากินมาแล้วครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันดีนะครับ เป็นวันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยนะครับ บ่าวใจพากินกะขอให้พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ ร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคนนะครับเนาะ นะครับ มื้อนี้บ่าวใจกะสิพาพี่น้องมากินข้าวกันแล้วครับ มาเบิ่งครับว่าวันสงกรานต์บ่าวใจได้หยังมาสู่พี่น้องกินนะครับ สู่พี่น้องกินต้อนรับวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยเนาะครับเนาะ นะครับ ใส่เสื้อสงกรานต์กินข้าวนะครับเนาะ ให้เข้ากับเทศกาลสงกรานต์นะครับเนาะ กับข้าวมื้อนี้กันนี้ครับ บ่าวใจก็ได้คือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็ได้ตำขนมเส้นใส่แตงนะครับเนาะ ใส่แตงนะครับเนาะ คือเก่าล่ะครับเนาะ นี่นะครับ หมูปิ้งนะครับ นะครับ มาครับพี่น้อง มากินตำแตงใส่ขนมจีนกับบ่าวใจนะครับ เอาเบิ่งว่าแซ่บคือเก่าบ่ครับ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ปลาแดกเพิ่นนัวๆ สงกรานต์ก็บ่ได้กลับบ้านหรอกพี่น้องเอ้ย งานบ่หยุด สงกรานต์ก็เฮ็ดงานคือเก่าครับ ผู้ใดเพิ่นกลับบ้านก็ขอให้เพิ่นเดินทางปลอดภัยเนาะครับเนาะ นะครับ เดินทางสู่ที่หมายอย่างปลอดภัยสู่ผู้สู่คนนะครับ แซ่บๆครับ ตำแตง หมูปิ้งนุ่มๆครับ นุ่มๆแซ่บๆ เป็นตำครับพี่น้องพริกยังเป็นเม็ดอยู่คือเก่าอยู่ ตำบ่แหลก บ่าวใจบ่เอาเผ็ดนะครับกินเผ็ดบ่ได้ นะครับเผ็ดหลายบ่าวใจก็สู้บ่ไหวเอาพอดีพอดีนะครับ มีหมูปิ้งนำเข้ากันพอดีครับ ขนมจีนหมูปิ้ง แซ่บครับพี่น้อง หมดแล้วครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวใจก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ฝากขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปบ่าวใจพากินนะครับ กดไลค์กดติดตามบ่าวใจพากิน แล้วก็ให้สุผู้สุคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคนนะครับ ต้อนรับวันสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยนะครับเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ